มาอีกแล้วนะผมรถกระบะแบรนด์หลักเปิดแคปได้คันนี้เครื่องยนต์ 1.9 นะ 150 แรงม้า ค่าตัวโคตรถูกนะ คันนี้ผมเปิดราคาเพียง 319,000 บาท คันนี้เป็น Isuzu All New D-Max Cab S นะผมปี 2017 ราคาถูกเล้ามาก ค่างวดตลอดอายุสัญญา 5,800 นะผมตัวนี้นะจะเป็นรุ่น S จะเป็นล้อกระทะนะครับผมจะไม่ใช่ล้อแม็กอลลอยเดิม แต่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงนะ ขับได้เหมือนกันภายในเปิดแคปได้เกียร์ 6 สปีดแล้วเรียบร้อย ใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานนะผมไว้ขนของไว้ทำอะไรนะ คันนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งคัน เพราะว่าแบรนด์หลักใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ปัญหาไม่จุกจิกอะไรหาง่ายนะ ผมใครสนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 ของแถมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 ประกันภัยบนท้องถนนแถมมาเลย1ปี 2 warranty เครื่องเกียร์3ปีค่าจ่ายค่าโอน 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 5 เช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านครับ ใครสนใจโทรหาผมได้ครับ